คูนขาวเนี่ย ฝักเขาจะยาวๆนะ ยาวมาก ยาวเลยแหละ แบบเนี้ย เนี่ยเขาจะยาวประมาณนี้เลย ต่อกันได้ ยาวเกือบเมตรอ่ะตอนนี้เวลาเราจะใช้งานหรือว่าจะมาเพาะเนี่ย เราเลือกที่มันเขย่าแล้วดังบ้างนะ ดังแก๊กๆอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดมันไม่ดังเลยเนี่ย มันอาจจะอ่อน พอดังเนี่ยคือมันแก่ เสร็จแล้วก็มาทุบ ทุบก็ทุบ มันจะมีเขาจะมีตะเข็บของเขาเห็นป่ะ ก็ทุบตรงตะเข็บ ทุบ พอทุบตรงตะเข็บแล้วเนี่ย เม็ดบางเม็ดก็จะกระเด็นออกมาแบบนี้ มาลองดู ในเม็ดเนี่ยมันจะอยู่บางครั้งมันจะอยู่ในเนื้อที่มีเป็น คล้ายๆกับห่อๆแบบเนี้ย แล้วก็จะมีเม็ดอยู่บ้าง บางครั้งมันก็ไม่มีนะ ไม่ได้มีทุกเม็ด แล้วเวลาเม็ดที่ได้เนี่ย เห็นไหม มันจะมีบางครั้งมันก็อยู่ระหว่างเนื้อ แต่คิดว่าเนื้อมันคงแห้งไปแล้วอะ เสร็จแล้วเม็ดมันก็ออกมา อย่างนี้ เม็ดที่ดี มันก็ ควรจะเป็น อันเนี้ยเม็ดดีมันก็จะเต่งตึงเห็นปะไอเม็ดที่ไม่ดีมันก็ไม่เต่งตึงมันก็รีบๆอย่างเงี้ย ได้เม็ดมาแล้วเนี่ย มันจะมีหัวเม็ดกับท้ายเม็ด ไอหัวเม็ดมันจะมีรอยปุ่มๆมันเหมือนรอยที่จะมีรากออกนั่นแหละ จะอยู่แถวๆบริเวณนั้น เวลาที่เราได้มาแล้วเนี่ย ได้เป็นเม็ดแล้ว เราต้องตัด นิดเดียวนะ สะกิดให้เขามีรอยแบบเนี้ย ไม่ต้องตัดให้ถึงเนื้อก็ได้สะกิดให้มีรอยแบบเนี้ย แล้วก็นำเอามาแช่น้ำไว้ แช่ในน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละ สัก2 คืน เดี๋ยวเขาก็จะอ้าออก แล้วค่อยเอามาเพาะ มันจะงอกได้ดีกว่า ยังไงเสียก็แล้วแต่ คูนขาว บางครั้งเกสรเขาไม่ได้ผสมสีขาวทั้งหมด มันอาจจะมีสีเหลืองติดมาบ้าง บางครั้งปลูกคูนขาว มันจะได้คูนเหลือง แต่ก็ยังเหลืองน้อยกว่า เพราะว่าเขาอาจแมลงเขาอาจจะไปตอมเกสรตัวผู้ที่เป็นสีเหลืองมาแล้วก็มาตอมคูนขาวอีกทีหนึ่ง การเพาะเม็ดเนี่ยมันกลายได้ทุกกรณีแหละ แต่ส่วนที่เขาให้เรามาเนี่ยบ้านเขามีปูนมีต้นคูนสีขาวจำนวนมาก อัตราการเปลี่ยนสี หรือเป็นสีเหลืองมันก็น่าจะน้อยกว่า ต้องมาลองดู การเพาะอย่างเงี้ย4-5 ปีเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นคูนขาวหรือไม่ ทางออฟาร์มเนี่ยเพาะแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ลองมาติดต่อดูนะ
ลอฟาร์ม